ลูกเอ้ย ลุกขึ้นเถิด วัฏสงสารยาวนานมากนัก ทางข้างหน้ายังไกลมาก ที่เราเดินมาไม่ได้เสี้ยว เธออย่าอ่อนแอลุกขึ้นเถิด จงกระทำความเพียร กิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดู นั่น ใช้คำว่าเอ็นดูด้วยนะ ยัง ภิกขเว สัตถารา สาวกานัง หิเตสินา อนุกัมปิเกนะ อนุกัมปัง อุปทายะ กตัง โว ตัง มยา ภาษาบาลีถ้าพูดแปลให้สละสลวยจะไพเราะงดงามมาก เป็นคำชี้ชวน เป็นคำวิงวอน ภิกษุทั้งหลาย ลูกเอ๋ย กิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดู หวังประโยชน์ หวังเกื้อกูลแก่พวกเธอทั้งหลาย ที่ศาสดาทั้งหลายได้กระทำกับลูกศิษย์ลูกหา แม้เราเองก็ทำเช่นเดียว ด้วยความเอ็นดู ด้วยความปราณี เรากระทำไว้สมบูรณ์แล้วเพื่อเธอทั้งหลาย เอตานิ ภิกขเว อรัญญานิ สุญญคารานิ ชายถะ มาปมาทัตถะ มาปัชชาวิปฏิสารโน อนุวัฏฐะ ภิกษุทั้งหลาย นู่นโคนไม้ นู่นป่าไม้ นู่นเรือนว่าง เธอจงไปทำความเพียรเผากิเลสเถิด เธอจักมิได้เดือดร้อนใจเมื่อภายหลัง